อ่าเครื่องเพื่อนสมาชิกนะครับ ส่งมาให้ช่วยเช็คให้หน่อยนะครับ ตอนนี้ปัญหาก็คือว่าเวลา
เอเดี้ยงไปแล้วมั้ง
กดคีย์ทีแรกนะครับ มันก็ออกเต็ม ตอนนี้มันอยู่ประมาณห้าสิบกว่าวัตต์นะครับ กดสักแป๊บหนึ่งวัตต์มันก็จะตกนะครับ อันนี้เราเดี๋ยวเรามาดูกระแสที่มากินนะคีย์แรกนะครับ เดี๋ยวนะ คีย์แรก ปึ๊บ สิบจุดห้า นะ อ่า ตกแล้วครับ เห็นไหม อ่า อีกทีนึง ตก นะครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ เรามาดู power นะครับ ห้าสิบกว่านะครับ ปึ๊บตก นะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราต้องมานั่งเช็คกันหน่อย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำการปรับจูนปรับแต่งนะครับ แก้ไขนะครับ อ่า ตอนนี้ส่งไฮนะครับ กินกระแสอยู่ที่ ประมาณ สิบจุดแปด นะครับ นิ่งๆนะครับ สิบจุดแปด นิ่งๆนะครับ power ที่ได้ก็เท่านี้นะครับ สำหรับเครื่องนี้นะ อันนี้กดคีย์ยาวเลยนะครับ กดคีย์ยาวเลยนะครับ วัตต์ไม่ตกแล้ว นะครับ จากตอนแรกมันเด้งปึ้ง เด้งตึ้ง เด้งหาย เด้งลง อันนี้กดคีย์ยาวเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวประกอบกับส่งคืนเจ้าของได้นะครับ อันนี้ผมลอง test กับ เอส ดับเบิลยู อาร์ ตัว ตัวนี้นะครับ ก็ได้อยู่ประมาณเท่านี้ แล้วก็ใกล้เคียงกันกับ Service Monitor นะครับ โดยใช้ dummy load นะ dummy load นอนอยู่นู่นนะครับ อ่า ก็กินกระแสอยู่ที่ เก้าจุดห้า ครับ คีย์ยาวเลย คีย์จนเครื่องร้อนแล้วเนี่ย นะครับ คีย์จนเครื่องร้อนแล้ว เดี๋ยวผมมา temp มายิงให้ดูนะครับว่าอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเค ตอนนี้ temp มานะครับ เดี๋ยวจะยิงให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ยิงที่ sink นะครับ ยิงที่ตรง พี เอ นะครับ ทั่วเสาอากาศ พี เอ ที่ซิงค์ ที่ซิงค์จะสูงกว่าตรง พี เอ นะ ตรงนี้ค่อนข้างอุณหภูมิสูงนะครับ นี่ผมคีย์ยาวเลยนะ วัตต์ยังไม่ตกนะ นะครับ อุณหภูมิขึ้นเรื่อยๆ คีย์ยาวอยู่ประมาณหกสิบนะครับหกสิบสอง ก็น่าจะโอเคเนาะ นะครับ กระแสอยู่ เก้าจุดหก power โอเคเนาะนี้ก็น่าจะเรียบร้อยครับส่งคืนเจ้าของ